โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv เช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะผมพี่อยู่ในเว็บ เก้าแปดเจ็ด Zone นะครับทุกคนครับผมซึ่งเป็นเว็บใหม่ของพี่นะครับผมเออไม่ใช่ใหม่หรอกก็คือพี่เคยทำมานานเนิ่นๆนานๆเลยนะครับทุกคนครับก็วันนี้นะผมพี่จะมาสุ่มให้ดูอีกสักรอบนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวมาสมัครกันก่อนเลยนะครับผมมาวิธีการสมัครนะครับผมก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับผมให้ใส่นะผมชื่อสมาชิกไปครับผมชื่อผู้ใช้ชื่อผู้ใช้ก็ Slave Tv นะครับผมชื่อนามสกุลนะครับผมโอเคเม่นนะครับผมคนดีนะครับน้องๆฮะเออแล้วก็รหัสนะครับผม โอเคตรงนี้กับอ่ากับรหัสผ่านอันแรกนะครับผมใส่เหมือนกันนะครับผม โอเคอีเมลนะผมไม่ใส่อะไรก็น้องอยากใส่ใส่เลยใส่อะไรก็ใส่อะไรก็ได้ครับผมตามนั้นนะครับผม gmail com นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับผมเป็นเบอร์อะไรก็ได้นะครับผมอ๋อพี่ใส่เบอร์ donate ไปเลยละกันนะครับผมโอเคแค่นี้นะผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ กดสมัครนะครับผมแล้วก็มันจะเด้งเข้ามาในนี้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับผมวิธีการเติมเงินนะผมมาดูกันดีกว่าครับผมก็วิธีการเติมเงินนะก็เข้ามาที่นี่เลยนะครับผมทางด้านบนแล้วก็อันนี้สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะทุกคนสแกน คิว อาร์ code นะผม wallet หรือพร้อมเพย์ได้เลยนะครับทุกคนนะโอเคพอเราโอนเงินเสร็จนะผมให้เราเอาเลขอ้างอิงมากรอกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ยืนยันการทำรายการนะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอเคตามนั้นนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้นะพี่มีสองร้อยเครดิตแล้วนะครับทุกคนครับผมก็เอ้ยมีอะไรให้เราน่าเล่นมั่งทุกคนก็มีลุ้นไอดีไม่มีเกลือเนาะอันนี้อะไรอ่ะ login เพื่อเติมไอดีอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ท่าปักธงนะครับผมมีท่าปักธงด้วยทุกคนเฮ้ยแต่ท่าปักธงนะครับผมรู้สึกว่าท่าปักธงมันมีหลายอันเลยเหรอทุกคนเฮ้ยโอกาสได้เยอะนะทุกคนโอกาสได้เยอะอยู่นะทุกคนก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับผมแล้วก็สุ่มรหัส Free Fire เป็นสุ่มรหัส Free Fire ของ rare นะครับผมเฮ้ยได้เยอะอยู่นะทุกคนอันนี้ครั้งละเท่าไหร่อันนี้ครั้งละสิบเหมือนกันนะครับผมแล้วก็นะครับผมอันนี้อะไรสุ่มไม่มีเกลือเหรอโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะโอเค ทำรายการได้แล้วนะครับผมป่าเม่น บี จี นะทุกคนโอเคนะครับผมก็มันก็จะมีมีร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับผมอ๋อถ้าเกิด ไอ ดี หมดนะครับผมมันก็จะร้อยเจ็ดสิบสองเพชรเข้า ไอ ดี โดยอัตโนมัตินะครับทุกคนครับก็ห้าสิบเครดิตนะทุกคนโอเค โอเคครับผมก็ทุกคนครับผมเดี๋ยวพี่มาลองสุ่มให้ดูนะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูเพชรในเกมแล้วตอนนี้พี่มีเพชรในเกมเท่าไหร่โอเคผมก็ตอนนี้พี่มีเพชรในเกมทั้งหมดสิบสองเพชรนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าไปสุ่มมันจะได้หรือเปล่านะทุกคนโอเคก็ตอนนี้มีเพชรในเกมสิบสองเพชรนะครับผมก็มาสุ่มกันดีกว่าครับทุกคนก็ตอนนี้นี่ครับผมก็พี่ก็มาได้ร้อยนะครับผมก็คือสุ่มครั้งละห้าสิบเครดิตนะครับผมก็น้องๆอาจจะมีโอกาสที่จะได้ชุดหรือได้ของแรนะครับผมต่างๆนะผมมาเดี๋ยวพี่ลองกดสักครั้งหนึ่งละกันเนาะอืมมันจะได้เข้าจริงๆหรือเปล่านะครับผมได้เข้าจริงๆไหมทุกคนโอเคนะครับ นี่ ไอ ดี มีไหมโอเคเสียใจด้วยเพชรโอ้ แบบเสียใจด้วยคุณได้อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรเข้าตัวนะครับผมก็จะได้เข้าอัตโนมัติเลยนะครับผมทุกคน ก็นี่นะครับผมก็เข้าอัตโนมัติแล้วนะครับผมนี่เพชรเข้าตัวแล้วนะทุกคนเห็นปะเออถึงมันจะไม่ได้นี่นะครับผมแต่ก็ได้เพชรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะมันไม่มีเกลือจริงๆนะครับผม ก็มันต้องลุ้นนะว่าจะได้ว่าได้ ไอ ดี หรือได้เพชรนะครับผมตามนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่มาดูดีกว่าครับผมวันนี้สุ่มอะไรดีทุกคนก็มาสุ่มหมวก F ดีกว่าทุกคนครับครั้งละสิบเครดิตครับผมมา สุ่มกันเลยครับผมตอนนี้ฮะมายังไงครับทุกคนฮะโอ้โหเกลือครับผม เกลือครับผมเกลือฮะ ครั้งที่สองครับผม มามาทุกคน มาครับมาครับทุกคนนะ โอ้โหเกลือครับผมเกลือฮะ มาทุกคน ยังไงครับผม หมดไปทั้งหมดเท่าไหร่สามสิบเครดิตแล้วทุกคน สามสิบเครดิตแล้วนะครับผมก็ยังเกลืออยู่นะครับผม โอ้โห เดี๋ยวสุ่มสักห้าสิบเครดิตนะครับผม นะทุกคนมาดูกันว่าเกมไหนมันน่าเล่นนะครับผมเฮ้ยได้หกสิบแปดเพชรว่ะทุกคนโอเคโอเคครับผมตอนนี้ได้หกสิบแปดเพชรมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับผม โอเคหมดไปเท่าไหร่สามสิบสี่สิบเครดิตนะครับผมตอนนี้ห้าสิบเครดิตแล้วนะครับผม โอเคครับผมเกลือนะครับผมอันนี้เกลือนะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวไปดูเพชรฟรีไฟกันบ้างดีกว่าครับทุกคนนะ นี่เลยสุ่มรหัส สุ่มบุฟเฟ่ฟรีไฟนะครับผม สุ่มบุฟเฟ่เพชรฟรีไฟนะทุกคนมาเดี๋ยวมาสุ่มกันครับผม มาครับทุกคนนะ โอเคเกลือนะครับผมรอบแรกนะครับผม เกลือนะครับผมมารอบสองครับ อืมเดี๋ยวทุกคนก็เลือกเล่นกันได้นะคนทุกคนนะ พี่ก็มาแนะนำนะครับผมให้ทุกคนลองมาสุ่มกันนะมาดูกันนะว่าว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผม อืม คิดว่ายังไงครับผมทุกคนนะเกลือหรือไม่เกลือครับผม เรียบร้อยครับผม อืม ไปครับทุกคนนะ โอเคหมดไปแล้วนะผมสี่สิบเครดิตนะครับผม สี่สิบเครดิตนะครับผมก็ยังคงเกลือครับผมเกลืออยู่นะฮะผม โอเค โอเคครับผมยังไงครับทุกคนครับโอเคเฮ้ยห้าสิบเครดิตเราได้เราได้หกสิบแปดเพชรมานะครับผมเออเฮ้ยถือว่าโอเคนะทุกคนถือว่าโอเคเลยนะทุกคนไหนมีอย่างอื่นไหมครับผมมีอย่างอื่นไหมครับผมสุ่มรหัสฟรีไฟสุ่มของ rare นะครับผม นี่เลยครับผมเป็นหมวก F นะครับหกสิบแปดเพชรนะครับผมเออหก ห้าพันหกร้อยเพชรนะครับผมหมวก F กล้ามทองออกไปแล้วเหรอเฮ้ยแล้วก็อันนี้ออกไปแล้วนะครับผมเหลือแค่ ไอ ดี เอ เค มังกรนะผมหมวก F นะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ยเอ่อ ไอ ดี สุดพิเศษนะครับผมตามนั้นนะครับผมทุกคนก็มาเดี๋ยวมาลองสุ่มอันนี้อีกห้าสิบนะครับทุกคนครับโอเคมา ชิวๆครับผมชิวๆฮะ เราสุ่มหลายๆอย่างในรอบเดียวเลยนะทุกคนเออ โอเคครับผมก็เป็นเกลือนะครับผม ครั้งที่สองครับผมยังเกลืออยู่ไหมครับผมยังเกลืออยู่ไหมฮะ ยังเกลืออยู่ไหมก็ยังคงเกลือครับผมเยดเค มาครับผมตอนนี้ฮะ เฮ้ยยังไงทุกคนยังไง เรียบร้อยครับผมเกลือครับผม โอเคครับตอนนี้เหลือยี่สิบเครดิตนะครับผม มาสุ่มกันเลยครับ ชิวๆนะครับผมชิวๆนะฮะ โอเค เกลือครับผมเกลือฮะ เกลือครับผมเกลือฮะยังไงครับทุกคน เฮ้ยหกสิบแปดเพชรไหมเย็ดแค่หกสิบแปดเพชรนะครับผม ได้ชัวร์ๆนะครับผมเว็บนี้ออกชัวร์ๆนะครับ ก็มีเกลือบ้างได้บ้างนะครับผมแล้วแต่น้องๆเลยนะน้องอยากเล่นเกมไหนนะครับผมก็จัดกันได้เลยนะครับผมทุกคนนะก็พี่นะครับผมได้สุ่ม ไปหมดไปสองร้อยเครดิตนะครับผมก็คือได้กลับมาก็ถือว่าโอเคนะครับผมในระดับหนึ่งเนาะมันเกลือบ้างไม่เกลือไม่เกลือบ้างนะครับผมก็ตามนั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะมาสุ่มนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับผมตามนั้นเลยนะครับทุกคนนะโอเคก็ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเป็นเว็บไหนหรือจะเป็นการสุ่มแบบไหนนะผมก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับผมลองมาเจอกันนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย